รวมพระเครื่องหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ทุกรุ่น ที่ท่านอาจารย์ทิมธรรมธโรปลุกเสก ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2497 ถึง 2511 พระหลวงพ่อทวด มีสร้างด้วยกันหลายวัด แต่หากจะกล่าวถึง ตั้งแต่เริ่มแรกในการสร้างพระเครื่องหลวงพ่อทวดก็คือท่านอาจารย์ทิมธรรมธโรแห่งวัดช้างให้ ซึ่งท่านเป็นผู้ริเริ่มในการจัดสร้าง พระเครื่องหลวงพ่อทวดอันโด่งดัง จากนั้นจึงมีวัดต่างๆที่สร้างตามมาอีกมากมาย พระเครื่องหลวงพ่อทวดที่ท่านอาจารย์ทิมได้จัดสร้าง นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2497 จนกระทั่ง ถึงปีพุทธศักราช 2511 มีด้วยกันหลายเนื้อหลายพิมพ์ทุกรุ่นที่อาจารย์ทิมจัดสร้าง ล้วนเป็นพระหลักในวงการพระแทบทั้งสิ้นครับ การคัดแยกพิมพ์และปีที่จัดสร้าง แบ่งออกได้เป็น3หมวดหมู่ดังนี้ 1. พระหลวงพ่อทวดเนื้อว่าน 2. พระหลวงพ่อทวดเนื้อโลหะ 3. เหรียญหลวงพ่อทวด พระเนื้อว่านที่ท่านอาจารย์ทิมธรรมธโรแห่งวัดช้างให้ จัดสร้างมีด้วยกัน3รุ่นคือ 1. พระหลวงพ่อทวดเนื้อว่านรุ่นแรก ปีพุทธศักราช 2497 2. พระหลวงพ่อทวดเนื้อว่านรุ่นลอยน้ำปีพุทธศักราช 2502 3. พระหลวงพ่อทวดเนื้อว่านรุ่นพินัยกรรม ปีพุทธศักราช 2505 พระเนื้อว่านยังแบ่งออกเป็นพิมพ์ต่างๆตามลักษณะของแม่พิมพ์เช่น พิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง พิมพ์พระรอด พิมพ์ใหญ่แบ่งแยกตามลักษณะแม่พิมพ์ดังนี้ครับ พิมพ์ใหญ่ A พิมพ์ใหญ่ B พิมพ์ใหญ่ C พิมพ์ใหญ่บัวขีด พิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่ต้อบัวตรง พิมพ์ใหญ่ต้อบัวเฉียง พิมพ์กลางแบ่งแยกตามลักษณะแม่พิมพ์ดังนี้ครับ พิมพ์ต้อกลาง พิมพ์ต้อเล็ก พิมพ์กลางมีลูกตา พิมพ์กลางใหญ่ พิมพ์กลางลึก พิมพ์กลางลึกหน้าโหนก พิมพ์กลางลึกหน้าใหญ่ พิมพ์กลางหน้ากลม พิมพ์กลางอกแฟบ พิมพ์กลางชะรูด พิมพ์พระรอดแบ่งแยกตามลักษณะแม่พิมพ์ดังนี้ พิมพ์พระรอดกรรมการ พิมพ์พระรอดใหญ่ พิมพ์พระรอดกลาง พิมพ์พระรอดเล็ก พิมพ์พระรอดต้อ 2. พระหลวงพ่อทวดเนื้อว่านรุ่นลอยน้ำ ปีพุทธศักราช 2502 แบ่งออกเป็นพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กครับ 3. พระหลวงพ่อทวดเนื้อว่านรุ่นพินัยกรรม ปีพุทธศักราช 2505 แบ่งออกเป็นพิมพ์กรรมการ พิมพ์หน้าใหญ่ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์พระรอด พระหลวงพ่อทวดเนื้อโลหะเป็นพระที่สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2505 ถึงปีพุทธศักราช 2508 มีวิธีการสร้างทั้งแบบหล่อโบราณและแบบปั๊มเครื่อง แบ่งแยกออกเป็นพิมพ์ต่างๆดังนี้ครับ พระหลวงพ่อทวดพิมพ์ใหญ่ A ปีพุทธศักราช 2505 พระหลวงพ่อทวดพิมพ์ใหญ่ B ปีพุทธศักราช 2505 พระหลวงพ่อทวดพิมพ์ใหญ่ C ปีพุทธศักราช 2505 พระหลวงพ่อทวดพิมพ์ใหญ่ปั๊มซ้ำ ปีพุทธศักราช 2505 พระหลวงพ่อทวดพิมพ์กลาง ปีพุทธศักราช 2505 พระหลวงพ่อทวดพิมพ์เล็ก ปีพุทธศักราช 2505 พระหลวงพ่อทวดพิมพ์หลังหนังสือ พระหลวงพ่อทวด รูปหล่อรุ่นเบตง ปีพุทธศักราช 2505 พระหลวงพ่อทวดรูปหล่อพิมพ์บัวรอบ ปีพุทธศักราช 2508 พระหลวงพ่อทวดพิมพ์หน้าจีน ปีพุทธศักราช 2508 พิมพ์ใหญ่เอเป็นพระหล่อแบบโบราณ ยังแบ่งออกเป็นเนื้อต่างๆได้แก่ เนื้อนวโลหะ เนื้อโลหะผสม เนื้อแร่ และเนื้อเมฆพัด และในแต่ละเนื้อก็ยังแบ่งย่อยเฉพาะออกไปเป็นพิมพ์ที่ใช้เรียกกันอีกหลายพิมพ์ พระหลวงพ่อทวดพิมพ์ใหญ่เอเนื้อโลหะผสม แบ่งออกเป็นพิมพ์ใหญ่เอคอขีด พิมพ์ใหญ่เอไหล่จุด พิมพ์ใหญ่เอบัวขีดเป็นต้น พระหลวงพ่อทวดพิมพ์ใหญ่เอเนื้อนวโลหะ แบ่งออกเป็นพิมพ์ตอกฉอและไม่ตอกฉอ พระหลวงพ่อทวดพิมพ์ใหญ่เอเนื้อเมฆพัดแบ่งออกเป็นพิมพ์ A พิมพ์ B และพิมพ์ธรรมดา พิมพ์ใหญ่ B เป็นพระหล่อแบบโบราณเนื้อโลหะผสม แบ่งออกเป็นทรงหัวแหลมและทรงหัวมน พิมพ์ใหญ่ C เป็นพระหล่อแบบโบราณเนื้อโลหะผสม พิมพ์ใหญ่ปั๊มซ้ำแบ่งออกตามลักษณะเด่นดังนี้ พิมพ์ใหญ่ปั๊มซ้ำบล็อกแตก พิมพ์ใหญ่ปั๊มซ้ำสองชาย พิมพ์ใหญ่ปั๊มซ้ำปีกกว้าง พิมพ์ใหญ่ปั๊มซ้ำหน้ากลม พิมพ์กลางแบ่งออกเป็นสองลักษณะก็คือ พิมพ์กลางไม่ปั๊ม และกลางปั๊มซ้ำ พิมพ์เล็กแบ่งออกเป็นสามลักษณะคือ พิมพ์เล็กแข้งขีด พิมพ์เล็กแข้งไม่ขีด พิมพ์เล็กหน้าแหงน พิมพ์หลังหนังสือแบ่งเป็นสองพิมพ์หลักก็คือ พิมพ์หลังหนังสือใหญ่ และพิมพ์หลังหนังสือเล็ก พิมพ์หลังหนังสือใหญ่ยังแบ่งตามลักษณะแม่พิมพ์ได้แก่ พิมพ์หลังหนังสือมีตัวทอ พิมพ์หลังหนังสือใหญ่ พิมพ์หลังหนังสือใหญ่วงเดือน พิมพ์หลังหนังสือใหญ่ธรรมดา พิมพ์หลังหนังสือใหญ่เสาอากาศ พิมพ์หลังหนังสือเล็กแบ่งออกเป็น พิมพ์หลังหนังสือเล็กมีตัวทอ พิมพ์หลังหนังสือเล็กวงเดือน พิมพ์หลังหนังสือวอจุด พิมพ์หลังหนังสือเล็กธรรมดา พระหลวงพ่อทวดรูปหล่อ รุ่นเลขใต้ฐานเบตง ปีพุทธศักราช 2505 เนื้อนวะโลหะ พระหลวงพ่อทวดรูปหล่อลอยองค์รุ่นบัวรอบ ปีพุทธศักราช 2508 พระหลวงพ่อทวดพิมพ์หลังเตารีดใหญ่ ปีพุทธศักราช 2508 พระหลวงพ่อทวดประเภทเหรียญมีการจัดสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2500 ถึงปีพุทธศักราช 2511 มีด้วยกันหลายรุ่นหลายพิมพ์ดังนี้ครับ เหรียญพระหลวงพ่อทวดรุ่นแรก ปีพุทธศักราช 2500 เหรียญพระหลวงพ่อทวดรุ่นสอง ปีพุทธศักราช 2502 แบ่งออกตามลักษณะแม่พิมพ์เป็นพิมพ์ไข่ปลาใหญ่ และไข่ปลาเล็ก พิมพ์ไข่ปลาใหญ่ แบ่งออกเป็นบล็อกสระไอไม้มลาย บล็อกพุทธซ้อนยาว บล็อกสายฝน และบล็อกธรรมดา เหรียญหลวงพ่อทวดรุ่น3ปีพุทธศักราช 2504 เป็นเหรียญทรงเสมา รุ่นนี้นับเป็นรุ่นที่มีบล็อกแม่พิมพ์และชื่อเรียกประจำบล็อกต่างๆมากที่สุด บล็อกแม่พิมพ์ที่ใช้เรียกพระหลวงพ่อทวดรุ่น3ได้แก่ เหรียญรุ่น3เนื้อเงินลงยา เหรียญรุ่น3 3ขีดใน เหรียญรุ่น3 2จุดรัดประคตข้างเดียว เหรียญรุ่น3 2จุดรัดประคตเต็ม เหรียญรุ่น3หน้าผาก2เส้นรัดประคตข้างเดียว เหรียญรุ่น3บล็อกเงินลงยา เหรียญรุ่น3บล็อกลึก เหรียญรุ่น3บล็อกกรรมการ เหรียญรุ่น3บล็อกช้างปล้อง เหรียญรุ่น3บล็อกพอขีด เหรียญรุ่น3บล็อกหน้าผาก3เส้นครึ่งเป็นต้น เหรียญรุ่น4เป็นเหรียญรูปไข่ สร้างปีพุทธศักราช 2504 แบ่งแยกบล็อกต่างๆออกเป็นเหรียญรุ่น4ธรรมดา เหรียญรุ่น4บล็อก10ขีด เหรียญรุ่น4บล็อกมีเม็ดตา หลังจากปีพุทธศักราช 2504 พระที่สร้างในปีต่อๆมา ไม่ได้มีการเรียกรุ่นที่เท่าไรอีกต่อไป แต่จะเป็นการเรียกชื่อเฉพาะรุ่น ได้แก่ปีพุทธศักราช 2505 ได้มีการจัดสร้างเหรียญหลวงพ่อทวดทรงน้ำเต้า แบ่งออกเป็นพิมพ์หน้าแก่และพิมพ์หน้าหนุ่ม ปีพุทธศักราช 2506 ได้มีการจัดสร้างเหรียญหลวงพ่อทวดพิมพ์เม็ดแตง เหรียญหลวงพ่อทวดพิมพ์ห้าเหลี่ยมเล็กแจกปีนัง เหรียญหลวงพ่อทวดใบสาเก เหรียญหลวงพ่อทวดพิมพ์ซุ้มกอ เหรียญหลวงพ่อทวดพิมพ์สามเหลี่ยมเล็ก แหวนหลวงพ่อทวด ปีพุทธศักราช 2508 เหรียญหลวงพ่อทวดที่จัดสร้างได้แก่ เหรียญหลวงพ่อทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ เหรียญหลวงพ่อทวดห้าเหลี่ยม เหรียญหลวงพ่อทวดสามเหลี่ยมเล็กหลังรุ่นหนึ่ง เหรียญเม็ดแตง ปีพุทธศักราช 2509 เหรียญหลวงพ่อทวดที่จัดสร้างได้แก่ เหรียญหลวงพ่อทวดพุทธซ้อนใหญ่ เหรียญหลวงพ่อทวดพุทธซ้อนเล็ก ปีพุทธศักราช 2511 เหรียญหลวงพ่อทวดที่จัดสร้างได้แก่ เหรียญหลวงพ่อทวดพุทธซ้อนเล็กหลังเจดีย์ และ เหรียญหลวงพ่อทวดนั่งเต็มองค์หลังเจดีย์ พระหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ทุกรุ่นที่กล่าวมานี้ ถือเป็นต้นแบบของวัตถุมงคลพระหลวงพ่อทวด ที่วงการพระเครื่องต่างให้การยอมรับและจัดอันดับเป็นพระเครื่องยอดนิยมของเมืองไทย ส่วนในเรื่องของพุทธคุณแล้วไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องหลวงพ่อทวดรุ่นใดก็ตาม ล้วนมีพุทธคุณที่สูงยิ่งด้วยกันทุกรุ่นครับ นะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภัคควา